เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้พบกันอยู่ในช่อง Thanaphat 9954 นั่นเอง วันนี้นะครับเราเข้าสู่รายการ Thanaphat Reviewoke ถึงตอนที่ 9 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว DVD Karaoke ทั้ง 16 บทเพลงอ้อนรักตามแบบฉบับของโกปากซอยครับผมกับอัลบั้ม ชะแดงอัลบั้มนะครับ จิ๊กโก๋อ้อนรักแถวปากซอยนะครับ ซึ่งวันนี้จะขอรีวิวแบบ unboxing ไปเลยนะครับ ซึ่ง มัน จะมีหลายเพลงนะครับ ทั้ง 16 บทเพลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเขาไม่รักรักพี่ได้ไหมนะครับ ส่วนขาดส่วนเกินนะครับจัดตายเพราะรักเธอกรุณาฟังให้จบนะครับ แล้วก็อีกเพลงมากมายนะครับ นำกองทัพโดยช่ำช่ำรำดอนปรกูลแล้วก็กล้วยสแตมนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะ unboxing ไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูบทหน้าแล้วก็บทหลังก่อนนะครับ มาดูบทหน้ากันเลยดีกว่าครับ วันนี้ขอแบบ ไม่รายละเอียดแล้วกันนะครับ ส่วนในโปรโมทอัลบั้มนะครับ มีทั้งฝากไว้ในแผ่นดิน ชายเมืองสิงห์กับ ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับ ลูกทุ่งดาวน์โหลดโคตรฮิต ลูกทุ่งเพลงทอน ลูกทุ่งคู่ฮิตตั๊กแตนชลดาและเอิร์ธสุรติการนะครับ ลูกทุ่งขวัญใจมหาชนนะครับ ชุดลูกจ้างขอร้องนะครับ ลูกทุ่งคู่ฮิตสอนสินชัยและดอกอ้อทุ่งทองครับ มาดูกัน ที่แผ่นกันบ้าง ปลดร้านด้านในบ้าน ในอัลบั้มนี้นะครับก็ มีทั้ง 16 บทเพลงนะครับ ส่วนตัวเรา ชอบเพลง ของพี่ช่ำชำลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่รักเธอจริงทิ้งเธอเธอพี่นะครับ แล้วก็ กรุณาฟังให้จบถ้าเขาไม่รักรักพี่ได้ไหมแล้วก็ อีกหลายเพลงเลยนะครับ มาดูบทหลังกันบ้าง ส่วนของดอมปรกุลก็จะเป็นเพลงเดียวนะครับ ตัดตายเพราะรักเธอนะครับ ของกล้วยสแตมก็ จะเป็นเพลง ส่วนขาดส่วนเกินครับ โอเค ก็สำหรับ รีวิว Unboxing DVD Karaoke นะครับ กับ 16 บทเพลงนะครับตามแบบฉบับของโกปากซอยนะครับกับ จิ๊กโก๋อ้อนรักแถวปากซอยนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับ ชุดรีวิวเลยนะครับก็จะเป็นแบบ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับจะ รีวิวแบบ Unboxing ไปเลยนะครับ ซึ่ง ปิดท้ายด้วย คำคมนะครับจะ ปิดท้ายแบบ end screen ไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ ศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
คนที่ไว้ใจได้ย่อมไม่ทรยศความไว้ใจของเรา